เอาละครับและในคลิปคลิปนี้เราจะมาเล่น เอ็ม สองห้าศูนย์ กันเว้ยแน่นอนครับว่ากระสุนสี่อยู่แล้วเป็นกระสุนที่พาเรารวยมากๆและสไตล์คลิปคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยเว้ยมีทั้ง Duo Solo แล้วก็ทีมคือที่ผมทำคลิปแบบนี้เนี่ยอยากให้คนดูได้มองเห็นสไตล์การเล่นของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือดูโอหรือว่าแบบทีมนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดูสดๆนะครับอยากดูผมเล่นแบบสดๆตายโง่ๆเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่ไลฟ์ใน YouTube นะครับผมไลฟ์ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับบางทีก็อาจจะมาช้านะบางทีอาจจะมาทุ่มหนึ่งแต่ว่าไลฟ์ทุกวันครับในแอปแดงแล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและนี่ก็คือ Build เอ็ม สอง ในคลิปคลิปนี้ครับแต่งตามนี้เลยแล้วก็จูนตามนี้เลยครับหากใครที่แบบอยากได้บิวอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไปให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับโดยราคาปืนนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามแสน นิดๆครับ สามแสนสี่พัน คือถูกมากๆเว้ยและเกราะที่ผมเอาไปเล่นนั่นก็คือเกราะห้าสภาพเกือบดีราคา สองแสนสี่พัน ครับส่วนหมวกที่จะใส่ลงไปแน่นอนครับว่าเป็นหมวกห้าเหมือนกันสภาพเกือบดีเช่นเดียวกันครับและใครที่กำลังใส่หมวกสี่อยู่นะครับผมแนะนำให้กระโดดขึ้นมาเล่นหมวกห้าเลยนะครับเพราะว่าหมวกห้าเกือบดีเนี่ยมันราคาแสนสี่เว้ยและหมวกสี่สภาพเกือบดีราคาแสนสองคือแบบเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะเราก็ได้แบบหมวกห้ากันกระสุนดีๆแล้วคือเราจะไปเล่นหมวกสี่ทำไมวะเข้าใจปะและแน่นอนครับเซตพารวยของเราเนี่ยเราก็ต้องใส่หลีกเขียวไปเหมือนเดิมยังไงล่ะยาปั๊มอันนึงผ่าตัดอันนึงแก้ปวดอันนึงยาหูดีอันนึงยาวิ่งสองอันส่วนในเซฟก็จะพกกระสุนสี่ไปสองกองนะครับแล้วก็ซ่อมแดงไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอา เอ็ม สองห้าศูนย์ ไปลุยใน Space City กันเลยดีกว่านะครับว่าจะยิงดุเดือดเผ็ดมันสักแค่ไหนถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้านเติมเกม ซี โก ที เอช เติมได้มากมายหลายเกมรวมทั้งเกม Delta Force ด้วยอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับลิงก์อยู่ใต้ description และในเกมแรกเนี่ยผมมาโซโล่ครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปดักตัดตี้โกดังข้างหลังก่อนนะครับเพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับไม่โดนเข้าหลังเวลา fight กับตี้ต่อไปคือเอาตี้หลังก่อนนี่แหละดีที่สุดแหละกระสุนมันแรงกันหมดแล้วดิจะไปวิ่งยิงปกติก็ไม่ได้ละอืมแสดงว่าฝั่งนี้เกิดตี้เดียว
Huh? Huh?
จัดไปครับพี่ชาย
วิ่งไกลเลยทีนี้ เจอหัวห้าเหี้ยยิงหัวสองนัดไม่ตาย และตี้แรกที่เคลียร์ไปเนี่ยของไม่ค่อยดีเลยครับ ผมก็ทำการเดินเช็คเดินเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งผมไปเจอตี้อยู่ ซี อี โอ ตี้หนึ่งครับ อืม มันไม่มีเสียงไฟเลยนะเว้ย มาเต็มเลย เกือบตาย ไฟต่อไปฉันเล่นไงนี่เกาะฉันหมดแล้วนี่ ฉันต้องไปเอาเกาะสี่มาไว้ซ่อมแล้วนะเนี่ย เจ็ดห้าด้วยนะ โอ้ยเคลียร์มา โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้กระสุนห้าไอ้ช่อ โอ้ยที่ครับ สวยอย่างนี้ แบงค์รวยแบงค์รวยดิอย่างเงี้ยแบงค์รวย นี่ไงก็ว่าอยู่ มีเกาะห้าตัวหนึ่ง จริงๆอิ่มแล้วนะเนี่ยแค่นี้ก็ออกได้แล้วปะ เอวังซัดด้วย ฮะ หมดเหรอ ทำไมมันน็อกแล้วมันไปเลยวะ และด้วยความที่ว่าผมเนี่ยฟาร์มจนลืมเวลาเว้ยทำให้เกมเกมเนี่ยผมแม่งต้องไปออกถอดกระเป๋าเว้ยคือแบบเคลียร์คนหมด map แล้วนะแต่ว่าตัวเองอ่ะต้องไปออกถอดกระเป๋างงปะ เชื่อเราจะออกถอดกระเป๋าเหรอวะคนดู ไม่นะ ผมลืมผมปาล์มเพลินเลย อย่า ไม่นะ อย่าไฮไลท์กู เออ โอเคขอบคุณ ก็นั่นแหละครับจากของในกระเป๋าเกือบสามล้านออกมาเหลือแค่เนี้ย มาแล้วจับมาดิผมโซโล่เสร็จพอดีเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ใช้ได้อยู่ และในตาต่อมาเนี่ยผมมาดูโอครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมตัดสินใจที่จะวิ่งไปเอาตี้หลังก่อนเพื่อชิงความได้เปรียบในการ fight ตี้ต่อไปแล้วก็การันตีได้เลยว่าไม่โดนตี้หลังเข้าอย่างแน่นอนครับ มาพี่
ฝั่งแกมีไหม มา
หลายตัวเลย บนหัวก็มี เจ็บมาก
ตัว
เหลือตัวหนึ่ง อยู่ไหนไม่รู้ แต่ผมได้ยินเสียงแม่งวิ่งมาฝั่งเนี้ย ไว้
งงอะเด
โอ้ย นี่ยังดีนะที่เราเลือกใช้กระสุนสี่อ่ะคนดูไม่งั้นเนี่ยเปลืองค่ากระสุนไปแบบมหาศาลเลยครับถ้าใช้กระสุนห้ายิงเซตพวกนี้เนี่ยบอกได้เลยไม่คุ้มค่าลบเยอะอีกต่างหาก เก็บของเสร็จผมก็มาเช็คเซ็นทรัลต่อครับแต่ลืมไปว่าต้านี้เนี่ยมีบิกด้วยครับ อยู่บนหัวผมเลย อื้อหือ
เหล็กตัวหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงเกาะแตกซ่อมอยู่ตรงไหนอะ mark ได้ปะ
แป๊บนะ ประมาณเนี้ยแถวแถวบิ๊กเลยเห็นบิ๊กดอปปะ
เห็นอยู่ อันนั้นคือมันเหรอ
ใช่ใช่
ไวไวไว
สวยครับ แต่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ตีนี้แหละ <laughs> ตีคนดูผมนี่แหละที่ผมจะออกถอดกระเป๋าแล้วเข้ามาพอดีอะ ตีนี้แหละ เออเจอกันอีกแล้วนะน้อง โห เชี่ย ตัวนั้นเวอร์ตัวนี้ก็เวอร์เหมือนกัน
อืม
อื้อหือ แกมีกระเป๋าทองปะ
มีอยู่
อ๋อถ้าไม่มีจะได้เอาให้ ไม่ อย่าเอาอะไรไปดีวะพี่เอ้ยอย่า มันของแบบแน่นเกินว่ะเชี่ยแบบอิ่มเลยอะตีนี้คือแบบ มันทำผมไปต่อไม่ได้เลยอะพี่
หลังจากที่ผมเคลียร์ของตี้นี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ถือบิกไปไล่เช็คคนต่อนะครับแต่ผลปรากฏว่า และใช่ครับเขาหนีออกไปหมดแล้วครับเกมเกมนี้ก็เลยฟรี loot เลยแถมฟรีบิกอีกต่างหากออกแบบอ้วนๆกันเลยทีเดียว
ใช้ได้ใช้ได้
และเกมต่อมาเนี่ยผมมาเล่นทีมครับแถมเกิดไกลต่างหากเกิดจรวดนู่นฮันแน่มีศัตรูหยิบบิกด้วยแบบนี้เนี่ยน่าจะเดือดครับเกมเกมนี้
ได้เล่นสองสามอาทิตย์
อืม
อืมใครแต่งปืนนี้มาวะไม่ติดเลเซอร์กูวะ
Where are you going?
โอ้โหแต่แบงค์เซ็ตเซ็ตหนู เออ
มันมีเลเซอร์บ้างปะ นี่ไง ผมมีเลเซอร์อันนี้
ฝั่งผมมา
อยู่วะหน้าข้างบน จะเป็นไงวะจะเป็นไงวะ
แค่แล้วเหรอ
เนาะ
โอ้ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยลูลูโคตรเยอะเลย
วิ่งหนี
วิ่งเยอะยังวะ
มันดักอะไรแบงค์
อืมหมดแล้ว
ผมว่าจะสำรวจแมปอะ
โอ้โหเนี่ยอ่ะให้แต่แบงค์เล่นเลยดูดูปืนแต่ละปืนแล้ว
อะไรวะ
ไปนู่นก็ได้ไปสะพานไปสะพานไปสะพานทั้งนั้นน่ะไปสะพาน
มึงมาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร
เอ้ยซีโอไม่เปิดนะแกไม่เปิดก่อนนะหรือว่ารอ
ได้
ทีเดียว
เอ้ยผมมีการ์ดอันนึงอ่ะอยู่ไหนวะ
ก็เปิดดิ
ไม่ได้ลงมา
ซี โอ
ไม่ได้ลงมา มาขัง
สะพานอะหมดแล้ว
โอ้ไม่ได้ของแดง
อ้าวมันเปิดนี้เลยนี่อะไรวะเนี่ย
รู้ได้ไงได้กล่องแดง
มันได้จากคอมมาเด็
ได้อะไรอ่ะ
แต่ใจ
โอ้ย ไม่ได้หรอกทั้งนั้นนะ <laughs> มันเอาแต่เตรียมไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ดูสอนผมด้วยนะบอกไปดิ
เปิดเลย
ก็ดูสอนผมด้วยนะอย่างเงี้ย เล่นไงครับแบบนี้เล่นไงครับ
ปืนที่ลั่น ห้าร้อย ดาเมจห้าสิบลืมชื่อ
ดูก่อนได้นะครับ ผมมือใหม่
ได้ครับเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นลูกห้าให้เลย มันเรียกว่า
ยากยาก
ใครทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ใครเคาะอะไรอ่ะ
ไอ้เพราะอะไรวะ
มึงใครเคาะอ่ะ
ไปพี่เดี๋ยวไป
ปืนพกปืนพก
ไปสะพานดีกว่าน่าจะเหลือแค่ตี้สะพานอะ
เอ๊ะทำไมเสียงเหมือนนอกตึกนอกตึกแต่แบงค์แต่แบงค์
จบจบจบ
นอกตึกก็มีเห็นแล้วไม่ไม่ไม่แต่แต่เราจะไปเอาไอ้นี่ไง
นู่นนู่นฝั่งขวาเดี๋ยวทะเลทราย
เราจะไปเอาไอ้ตัวในตึกไงพี่
อ่าไปในตึกไปในตึก
ไหนวะใครจะเป็น
อู้
first kill กูวะ
อู้ อู้ฝากด้วยเดี๋ยวกูกลับมาแป๊บนึง เลือกกูเหลือหนึ่ง
เอ้ย โอ้ยจะเกาะหมดเลยไปด้วย
<laughs> มึงเป็นนี่อะไรน้องมึงกลับมาทำไม
เยอะไปกันหมดเลยไปด้วย
แม่งวิ่งไปวิ่ง
เฮ้ยทนายแต่แบงค์เราแต่แบงค์ระวังระวังทนายขวาขวาขวา
มา
สวยพี่
น็อกน็อกน็อกขวาน็อก
เอาข้างบนเอาข้างบน เออตียากเหมือนกันนะในตึกเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไกลๆมีไกลๆมีสามห้า
เอามาดิน้อง
เจ็บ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 
พี่ปาดดีผมปาดให้
ไกลตัวนึงสวย
อ่านมาพี่ไอตูนโคลตี้ไอตูนโคลตี้
ไอโตโร่โตโร่โตโร่
เดี๋ยวกูจุ๊บเพื่อนก่อนน้อง
เล่นด้วยกันการ์ตูน
มานี่มานี่มานี่ มาก่อนมาก่อน
การ์ตูนไหวปะ
ไม่เป็นไรไหวอยู่มันตัวโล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 ่ตัวโล่อ่ะรู้จักตัวโล่ไหม
อ๋อมันโตโร่โอเคโตโร่โตโร่บัตเตอร์ไฟเฮ้ยหลังแกมาปะ
ตัวโล่ตัวโล่ เออตัวโล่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 
Many thanks.
แบงค์มา กระจกแตก
โอ้ล้ม
กูไม่ได้ปั๊มเกาะน้องกูขอปั๊มเกาะก่อนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยชนกูแบงค์ แบงค์มาลากกูแบงค์แบงค์มาชนกูแบงค์
เฮ้ย กูบอกกูขอปั๊มเกาะก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลยว่ะ
พี่ดึงมาชุบได้ปะ
แม่งมาลากกูมาชนด้วย
ผมปั๊มเกาะ ผมปั๊มเกาะผมปั๊มเกาะผมปั๊มเกาะผมก็ยังไม่ได้ปั๊มเลยเลย
ไปทำอะไรมานี่หรอก
เฮ้ยเอ้ยมันดึงศพเลยเฮีย
ทิ้งศพเหรอ
แต่แบงค์มันดึงศพมันดึงศพ
เอาไว้มันดึงศพเปลี่ยนประตูเลยดูสิ
เฮ้ยพี่พี่พี่มีมีการ์ดไหมมีการ์ดไหมการ์ดเนี้ยการ์ดเนี้ย มีไหม
ไม่มี
อ่ะไป ยิงทีอ่ะ ดูเยอะอยู่น่ะ
มึงมาดิวะไอ้เหี้ย
เอาดีตัวนี้
เออเออเหี้ยกูน็อก
เฮ้ยโอ้โดนเน้นแล้ว
เฮ้ย
พี่
เออ
พี่
เออ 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 รับงานไหมงานอะไรวะ งานอะไรวะทีม
พี่มันเดินตามผมมาพี่ พี่ มันถือปืนแล้วพี่
เออ
<laughs>
เอากูเลยกูกลับมาเล่นมันซัดกูเลยแม่ง
มึงก็รู้ว่ามันตัวโล่ไอ้เหี้ยมึงจะไปเล่นกับมันทำไมวะน้องไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ผมจริงนะแต่ตันไปมันล้มไง
ไอ้เหี้ยตี้นั้นมันถือบิกไปแล้วพี่มันมันอยู่ขอบมันอยู่ขอบพี่ระวังนะ
A few moments later.
หลังจากที่ชุบเสร็จแล้วก็ reset เสร็จแล้วนะครับเพื่อนผมเนี่ยก็ไปกวาดตี้บิกจนตายเหี้ยนหมดเลยครับส่วนตัวผมอะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยวนกลับมาเก็บของแทน
มีเกียรติมีเกมนี่ห้าร้อยเอ็มละห้าร้อยเอ็มละ
อ่ามันยังไม่เก็บของกูไปนี่หว่า
ตกปีนี่หว่าเนี่ย
เอา
ยังไม่เก็บของกูไปตัวเนี้ย
โอ้
<laughs> มันยังไม่เก็บของผมไปยังไงล่ะไอตัวเนี้ย
พูดแล้วหิวเลยวะเอ้ย
หิวแล้วมันน้อง
โอ้
เนี่ยเคล็ดลับห้าร้อยเอ็ม
มึงไป วุ่นวายกับตัวโล่ของมึงก่อน
เออว่ะตาหน้าต้องเป็นโซโล่อีก
ฮะโซโล่
ของโคตรดี
อ้าวแล้วจากนี้ไปไหนต่อ
This might come in handy.
เราก็ไปออกข้างนอก
เอ้าเฮ้ย
ไม่ อย่าอย่าอย่ามองผม อย่ามองผม
ไอ้เหี้ยการ์ดกู
โลกโกงตาบงเล่นด้วยซิ
แกก็รู้
ไป
การ์ดกู
<laughs>
อ่าแถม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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยแถมให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกินข้าวไม่อิ่มครับและเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมไฮไลท์นะครับจะไม่ค่อยมีช็อตเก็บของสักเท่าไหร่เนาะ
ตรงนี้ดี
โดคอนเทนต์ปืนกี่บาทครับ
เออ แม่งเอ้ยโดนดักไอ้เหี้ย
โดคอนเทนต์ปืนกี่บาทประมาณยี่สิบสามสิบก็พอแล้วครับ
บนข้างบน โอ้โหสองตัวยี่ไปไหนหมดเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
เหี้ย
หมดเลยหมดเลย มีคนว่ะมีตัว วน่ะ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these.